เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านผาผ่า หมู่ที่ หนึ่ง หย่อมบ้านดอยผาลาย ตำบลแม่คะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เยาวชนก่อการดี อบจ.แม่ฮ่องสอน ตำบลแม่คะตวน อำเภอสบเมย จัดกิจกรรมโครงการร่วมแรงร่วมใจ จิตอาสาพัฒนาศาลาริมทาง ตำบลแม่คะตวน ภายใต้โครงการเยาวชนก่อการดี สนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอัครเดช วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายนิคม เปล่งฉวีวรรณ เลขานุการนายก นายธนากร พรหมเลิศ รองประธานสภา อบจ.แม่ฮ่องสอน นายจีรพงศ์ พวงทอง นายสุพัฒน์ ตาสิงห์ สมาชิกสภา อบจ.แม่ฮ่องสอน เขตแม่สะเรียง นายกอบต.แม่คะตวน กำนันและผู้ใหญ่บ้านในตำบลแม่คะตวน ร่วมกิจกรรม และให้กำลังใจกับเยาวชนในการจัดกิจกรรมดังกล่าว